จากการที่คอนซาโดเลซัปโปโรนั้นชนะโอมิยะอามิจาไป1-0เป็นประตูทนโทนแบบนั้นเลยต้องบอกว่าอันดับขยับนะครับขยับไป1อันดับจากอันดับ11ไปอันดับ10เนื่องจากว่าเวนโฟเรโกฟุ ไปแพ้กับเจฟยูไนเต็ดชิบะเรียกกันว่านอกจากแพ้คอนซาโดเลซัปโปโรแล้วไปแพ้เจฟยูไนเต็ดชิบะเท่ากับว่าอันดับนั้นอยู่อันดับที่10ก็ตกลงมาอยู่อันดับที่11คอนซาโดเลซัปโปโรก็แซงไปอยู่อันดับ10แทนซังงันโทสุก็แพ้อีกด้วยนะครับเรียกกันว่าตอนนี้คอนซาโดเลซัปโปโรชนะติดต่อกัน2ครั้งภายใต้การคุมทีมของชิโงะชิบะตะ หลายคนก็อาจจะมองว่าดีแต่โค้ชบอกว่าอย่าเพิ่งไปมองว่าดีเพราะว่าเพิ่งชนะแค่2เกมเท่านั้นก็มีนักข่าวถามเหมือนกันว่าเอ๊ะเป็นอย่างไรกันบ้างในการที่วางรูปแบบการเล่นอะไรต่างๆเนี่ยแล้วก็ชนะมา2เกมแล้วโค้ชบอกว่า2เกมนี้ถือว่าดีแต่ว่าเกมแรกนั้นน่าจะชนะไม่น่าแพ้ไม่นั้นก็จะเก็บแต้มเก็บคะแนนได้อีกการที่ตัวเองวางรูปแบบการเล่นอะไรเนี่ยก็ไม่ได้มีอะไรมากมายเพียงแต่ว่า ให้นักเตะนั้นรักษาระเบียบวินัยในตำแหน่งต่างๆในการทำเกมรุกในการเล่น รวมกระทั่งในการวิ่งด้วยในการที่จะเป็นแนวทางว่าจะวิ่งกันไปตรงไหนและต้องให้ทุกคนนั้นรักษาวินัยเอาไว้ก็อย่างที่เห็นนะครับอย่างที่แอดมินบอกว่าจะเห็นได้อย่างหนึ่งว่าคอนซาโดเลซัปโปโรทุกคนเคลื่อนที่กันหมดเคลื่อนที่แล้วก็วิ่งกันอีกด้วยเรียกกันว่าทุกตำแหน่งนั้นยืนเต็มพื้นที่ไปหมดเท่ากับว่าจะช่วยกองหลังได้อีกด้วยในการที่จะสกรีนหรือเวลามีการโต้กลับมาเนี่ยกองหลังก็ยืนตำแหน่งดีหลายคนทั้งทำเกมรุกแล้วก็เกมรับด้วยเท่าที่แอดมินเห็นเนี่ยมีอยู่ลูกหนึ่งที่สุภโชคสารชาติไปบล็อกเกมรุกของโอมิยะอดิจาไว้ได้ลูกนั้นถือว่าสุภโชคสารชาติทำได้ดีเรียกกันว่ามาช่วยเกมรับทำให้คอนซาโดเรซัปโปโรเนี่ยภายใต้การคุมทีมของโค้ชชิโงะชิบะตะเนี่ยการเล่นถือว่าดีขึ้นกว่าเดกิอิวามาสะจนกระทั่งแฟนบอลนั้นมีเสียงวิพากษ์วิจารณ์กันว่าคอนซาโดเรซัปโปโรมาถูกทางขอบคุณนักเตะทุกคนที่ช่วยกันเก็บชัยชนะให้ได้แต่มันมีสิ่งหนึ่งที่ต้องพูดให้ท่านผู้ชมได้ทราบกันเพราะว่าอย่างที่ทราบกันอยู่ว่ากัปตันทีมคอนซาโดเรซัปโปโรโทโมกิทาคามิเนะเรียกกันว่าเป็นคนยิงประตูทนโทนในการยิงฟรีคิกเข้าไปซึ่งแอดมินจะมาพูดให้ท่านผู้ชมได้ฟังลองฟังกันดูนะครับเพราะว่าโทโมกิทาคามิเนะนั้นเป็นคนให้สัมภาษณ์ที่สำคัญในการยิงประตูครั้งนี้เจ้าตัวนั้นได้รับ MVP อีกด้วยแหมก็เป็นคนเดียวที่ยิงเข้าไป 1-0 แล้ว รักษาสกอร์ไว้ได้จนกระทั่งทีมชนะ MVP เอาไปเถอะแบบนั้นแหละ ถือว่าทำผลงานได้ดีแล้วก็ยิงเป็นอันดับหนึ่งอยู่ในทีมด้วย สื่อก็เลยต้องจับจ้องแล้วก็สัมภาษณ์ในครั้งนี้ ซึ่งโทโมกิ ทาคามิเนะก็พูดให้ฟังว่า ในการที่ตัวเองยิงฟรีคิกเนี่ยสุภโชคสารชาติเป็นคนบอกให้ยิงอ่ะที่มาที่ไปเป็นอย่างไรล่ะเราเห็นสุภโชคสารชาติยิงฟรีคิกหน้ากรอบเขตโทษแปลว่าติดกองหลังเรียกว่า3จังหวะไม่เข้าเลยพอติดแล้วกระดอนไป อรุโตเชระอินั้นยิงก็ติดอีกซ้ำอีกทีก็ชนเสาแบบนั้นเรียกกันว่า ถ้ายิงเข้ามันก็ดีที่มาที่ไปเป็นอย่างไรสื่อก็ถามทาคามิเนะแบบนี้ว่าอ่ะทำไมคุณได้ยิงฟรีคิกในลูกนี้แล้วก็ยิงเข้าประตูด้วยโทโมกิทาคามิเนะกัปตันทีมบอกว่า ลูกฟรีคิกลูกแรกเนี่ยสุภโชคสารชาติบอกว่าเขามีความมั่นใจในการยิงเราจะเห็นนะครับว่าสุภโชคสารชาตินั้นเป็นคนยิงฟรีคิกลูกแรกที่ไปติดกองหลังสุภโชคสารชาติบอกกับโทโมกิทาคามิเนะกัปตันทีมว่าตัวเองมีความมั่นใจในการยิงลูกนี้แล้วก็มันเป็นการยิงด้วยเท้าขวาด้วยหมายถึงว่ามุมของฟุตบอลจะเป็นแบบนั้นโทโมกิก็เลยให้ยิงแต่ว่าสุภโชคสารชาติยิงไม่เข้า พอมาลูกที่2เนี่ยโทโมกิทาคามิเนะบอกว่าสุภโชคสารชาติส่งลูกให้แล้วตัวเองพยายามเลี้ยงไปและพอดีสบช่องก็พยายามเลี้ยงตัดเข้าไปจนกระทั่งโดนทำฟาวล์และถามว่ายิงฟรีคิกครั้งนี้ได้อย่างไรโทโมกิทาคามิเนะบอกว่าสุภโชคสารชาติเป็นคนมาบอกกับตัวเองว่าโทโมกิยิงไปเลยหมายถึงสุภโชคสารชาติให้โทโมกิทาคามิเนะยิงเข้าไปโดยมาพูดกับตัวเองแล้วที่สำคัญก็คือว่ามุมมันเป็นมุมของเท้าซ้ายซึ่งตัวเองหันไปเนี่ยมันจะมีช่องที่ กองหลังเนี่ยอยู่น้อยกับผู้รักษาประตูเป็นช่องพอดีตัวเองไม่ได้คิดว่าจะยิงให้โค้งหรืออะไรเนี่ยรู้แต่ว่าจะต้องยิงด้วยความแรงอย่างเดียวเท่านั้นและสุดท้ายตัวเองก็ยิงเข้าไปจากการที่สุภโชคสารชาติบอกว่าโทโมกิยิงไปเลยแบบนั้นเป็นคนยิงฟรีคิกก็เลยทำให้คอนซาโดเรซัปโปโรขึ้นนำตรงนี้ต้องบอกกับท่านผู้ชมว่าถ้าเราสังเกตดีๆเนี่ยท่านผู้ชมดูภาพเห็นไหมครับว่าสุภโชคสารชาติมาดีใจกับโทโมกิทาคามิเนะกัปตันทีมเรียกกันว่าดีใจกันแบบสุดๆแบบนั้นเลยก็เพราะว่าตัวเองยิงไม่เข้าแล้วบอกโทโมกิทาคามิเนะบอกว่ายิงไปเลยโทโมกิและโทโมกิยิงเข้าเนี่ยมันก็เหมือนกับว่าคอนซาโดเรซัปโปโรเกือบจะเก็บชัยชนะได้แล้วในเมื่อยิงประตูนำเพราะว่าสุภโชคสารชาติเนี่ยได้ให้สัมภาษณ์สื่อก่อนที่จะมีการแข่งขันเกมนี้เป็นอะไรไปไม่ได้เราต้องชนะเท่านั้นต้องชนะอย่างเดียวนี่คือสิ่งที่สัมภาษณ์กับสื่อทางญี่ปุ่นเอาไว้ก็เป็นอันว่าคอนซาโดเรซัปโปโรก็ชนะไป และชนะติดต่อกัน 2 ครั้ง เกมต่อไปเนี่ยก็พูดกันเลยนะครับ จะเปิดบ้านให้อิวากิ FC มาเยือน ซึ่งเกมที่แล้วที่คอนซาโดเรซัปโปโรไปเยือนเสมอกันไป1-1 ที่สำคัญอิวากิ FC นั้นมีความแข็งแกร่งนะครับทีมเวิร์คเขาดีแล้วก็กำลังวังชานี้วิ่งไล่ตลอดบีบพื้นที่ตลอด เกมที่ผ่านมาก็ชนะมาอีกด้วย แล้วมาเยือนคอนซาโดเรซัปโปโรเกมนี้น่าจะสนุกและถ้าเกิดว่าคอนซาโดเรซัปโปโรชนะอันดับอาจจะขึ้นไปอีกอันดับหนึ่งก็ได้ เพราะฉะนั้นคราวหน้าต้องมาลุ้นกันในช่วงนี้ติดฟีฟ่าเดย์ซึ่งสุภโชคสารชาติเดินทางกลับมาที่ประเทศไทยเนี่ยแฟนบอลได้ฝากถึงสุภโชคสารชาติว่าสุภโชคสารชาติเล่นทีมชาติให้เต็มที่คิดว่าไม่กังวลแล้วเพราะว่าคอนซาโดเรซัปโปโรชนะไปแล้วแบบนั้นนี่คือแฟนบอลคอนซาโดเรซัปโปโรฝากถึงสุภโชคสารชาติเราก็ต้องมาดูกันว่าสุภโชคสารชาติจะมาเล่นคิงคัพเป็นอย่างไรกันบ้าง ในส่วนของปรเมศอาจวิไลเกมที่จูบิโลอิวตะ ไปเยือนโอนิตะทินิตะปรเมศอาจวิไลไม่มีชื่อนะครับ อาจจะเดินทางกลับมาช่วยคิงคัพกับทีมชาติไทยก็เป็นไปได้ เราคอยติดตามกันนะครับในฟีฟ่าเดย์ฟุตบอลชิงถ้วยพระราชทานคิงคัพครั้งที่ 51 นะครับ